สวัสดีครับ มาดูการแกะล้างถังปั่นแห้ง LG นะครับ ขั้นแรกให้เรา เปิดฝาถังก่อนนะครับ ก็ให้เราขันน็อตออกนะครับ น็อต ที่มันยึดแกนถังอยู่ครับ ติดกับมอเตอร์ มันจะมีตัวในกับตัวนอกนะครับ ให้เราคลายตัวในออกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาคลายตัวนอก ไม่งั้นหัวน็อตขาดนะครับ จากนั้นให้เรามางัดฝาหน้านะครับ ฝาหน้าไม่มีน็อตยึดนะครับ มันจะเป็นเขี้ยวอยู่ครับ ให้เรางัดออกเลยครับ จากนั้นดึงถังขึ้นมาเลยครับ ดึงตรงๆนะครับ โอ้ย ฝุ่นเต็มเลยครับ เพราะว่าสิ่งสกปรกจากเสื้อผ้าที่เรา ซักแล้วเราปั่น มันก็ไม่หมดนะ มันก็อยู่ในนี้นะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการล้างต่อไปเลยครับ